จะเป็นพรบนิรโทษกรรมที่ระอุจะเป็นการปะทะกันอย่างชัดแจ้งนะครับของพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็จะร้อนทันทีระอุเพราะไม่เหมือนกันความคิดแตกต่างกัน
ครับ ความคิดแตกต่างครับ
และอย่าลืมนะครับพอเสนอประกบเนี่ยแล้วแต่สภาเลือกนะว่าร่างของใครเป็นหลัก
ใช่ครับ
นะครับอันนี้แหละครับไปดูนะครับโฉมหน้าของร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับก้าวไกลใครจะเป็นคนคุมเกมในเรื่องการนิรโทษใคร
ครับคือคือก้าวไกลเนี่ยเขาเขียนฉลาดนะครับคือเขาไม่ได้เขียนระบุโทษมามามาชัดเจนว่าความผิดไหนที่เข้าข่ายนิรโทษแต่เขาไปให้ตั้งกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง
นะครับ ครับ อ่ะ อืม ให้กรรมการ ให้กรรมการเป็นคนวินิจฉัย
ฮะมีเก้าคน
ว่าอันนี้เข้าเกณฑ์
อ่า ใช่ครับ
อันนี้ไม่เข้าเกณฑ์เก้าคนมีใครบ้างครับ
ฮะ เนี่ยฮะเก้าคนเนี่ยมีฝ่ายการเมืองห้าแล้วก็ฝ่ายกระบวนการยุติธรรมสี่
อ่า อ่า
ฝ่ายการเมืองห้าเนี่ยเป็นฝ่ายรัฐบาลสองฝ่ายค้านสองประธานสภาซึ่งเป็นกลางน่ะหนึ่ง
อืม อ่าเป็นประธานสภามีเป็นกลางด้วย
<laughs> ครับ
เป็นกลางไหมจริงเปล่า
ก็ <laughs> ฮะก็ประธานสภานะฮะก็คือให้ให้เป็นประธานโดยตำแหน่งด้วยนะครับทีนี้ฝ่ายการเมืองที่เหลืออีกสี่คนเนี่ยฝ่ายค้านเนี่ยเขาล็อกมาเลยว่าเป็นก้าวไกลนะครับเพราะว่าหนึ่งในนั้นคือผู้นำฝ่ายค้าน
ครับ อ่า อ่า อืม
สองคืออ่าตัวแทนจากพรรคที่มีเสียงมากที่สุดที่ไม่ได้เป็นรัฐบาล
อ๋อก็คือต้องเป็นฝ่ายค้าน
ก็คือก้าวไกลนั่นแหละครับ
อ่า ครับก็คือเขียนสเปคล็อกสเปค
เขียนสเปคล็อกสเปคมาให้ตัวเองเลย
ล็อกสเปคเลยนะครับอีกสี่คน
ส่วน ฝ่ายฝ่ายกระบวนการยุติธรรมก็จะเป็นเนี่ยนะฮะเป็นเป็น คนจากอัยการจากศาลอะไรพวกนี้นะครับเลือกมาครับ
ครับอ๋อครับอืม ทีนี้ร่างพรบนิรโทษกรรมนะครับที่บอกว่าใครคุมเกมเนี่ยประธานสภาเนี่ยเขาบอกให้ประธานสภาเป็นประธานกรรมการ
ครับ ครับ ใช่ครับ
เอ่ออันนี้เขาจะไปล็อกสเปคอีกไหมว่าประธานต้องมอบให้รองประธานคนที่หนึ่ง
อ๋อ
ล็อกไหม
ก็เป็นไปได้นะ ครับ
<laughs> นะครับผู้นำฝ่ายค้านในสภาเนี่ยเป็นรองประธาน
อ่าอันนี้ก็ชัดเจนนะครับ
นะครับ
อ่าแล้วก็บุคคลที่ได้รับเลือกโดยคณะรัฐมนตรี
บุคคลที่ได้รับ อ่า
แต่อันนี้เขาไม่ได้เขียนว่าต้องเป็นพรรคที่มีเสียงมากมากที่สุดในรัฐบาลนะฮะอ่าอ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เออทำไมไม่เสียงเลือกปฏิบัติเหรอ
อ่าอย่างนี้ไม่ยอมเขียนนะฮะ
นะครับอืม
อ่าแล้วก็เป็นสสที่ได้รับเลือกโดยที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคการเมืองที่มีสส ในสังกัดของพรรคที่ไม่ได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีที่มีมากที่สุดก็คือฝ่ายค้านนั่นแหละ
อ่าฝ่ายค้านแต่ได้มากที่สุดนะแปลว่าสมมุติว่ารัฐบาลบอกเฮ้ยฉันไม่อยากได้ก้าวไกลไปเลือกประชาธิปัตย์ได้ไหม
นะครับ ครับ อืมไม่ได้ครับเพราะว่าเขาล็อกไว้ว่าต้องเป็นพรรคที่ได้เสียงมากที่สุดที่ไม่ได้เป็นรัฐบาล
ไม่ได้เหรอ อ๋อ อ่า ไปเอาไทยสร้างไทยก็ไม่ได้
ไม่ได้
โอ้แปลว่าพรรคอื่นหมดสิทธิ์นะครับ
อืม ครับอืม
ในในร่างของก้าวไกลนะครับและก็องค์ประกอบของคณะกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดเนี่ยนะครับมันคืออะไร
ใช่ครับ อ่า อ่าที่เหลือก็จะเป็นผู้พิพากษาหรืออดีตผู้พิพากษาในศาลยุติธรรมนะครับได้รับเลือกโดยที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา
ครับ อืม ครับ
ตุลาการหรืออดีตตุลาการในศาลปกครองได้รับเลือกโดยที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดนะครับพนักงานอัยการหรืออดีตพนักงานอัยการที่ได้รับเลือกจากกอหรือคณะกรรมการอัยการ
อืม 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 ครับอันนี้ก็มีกระบวนการในการเลือกนะครับแต่ไม่ล็อกเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ ไม่ล็อกครับอันนี้ไม่ล็อก
ไม่ล็อก
แล้วก็เลขาธิการสภาครับ
ครับเลขาธิการสภานะครับเนื้อหาแล้วฮะ
มีทั้งหมดสิบสี่มาตราครับ
ครับ
แล้วก็มีกรอบเวลาระบุกรอบเวลาไว้ชัดเจนว่า
อืม
ขอบเขตของการนิรโทษกรรมจะอยู่ที่ไหนก็อยู่ในมาตราสามนะครับตั้งแต่
ครับ อืม
สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้า สี่สิบเก้า
อ่า
จนถึงวันที่พระราชบัญญัตินี้มีผลบังคับใช้เลยนะฮะ
อ๋อ
อันนี้จะแตกต่างจากร่างอื่นที่เขาส่งกันมาก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าร่างอื่นเนี่ยอาจจะจบที่ปีหกหกปีห้าเจ็ดอะไรก็มีนะครับ
ครับ อืม ก็คือครอบคลุมยาว
อันนี้ครอบคลุมยาวเลย
ครอบคลุมยาวเอ่อต้องบอกอย่างนี้นะครับการมีถ้ากฎหมายบังคับใช้เนี่ย
ครับ
ความผิดในอดีตไม่มีความผิด
ครับ
แปลว่าที่ศาลตัดสินจำคุกจำคุกต้องปล่อยหมดนะ
ต้องปล่อยหมดใช่ครับ
ต้องปล่อยหมดนะ
อืม
โทษที่เคยเกิดไม่เคยเกิดขึ้น
ครับ
ให้ถือว่าหายไปแล้ว
ครับถือว่าล้างมลทินไปในตัวนะฮะ
นะครับ ถือไปล้างมลทินไปในตัวไม่ต้องออกเป็นล้างมลทินแปลว่าความผิดไม่เคยเกิด
ฮะอืม ครับ ใช่ครับอืม
นะครับ นะครับเงื่อนไขในการรับนิรโทษกรรมนะครับ
ฮะ
จะไม่ครอบคลุมถึงการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐ
ใช่ครับอ่า
ถ้าเจ้าหน้าที่รัฐไม่ได้แต่ประชาชนได้
อ่า อันเนี้ยก็มีเจ้าหน้าที่รัฐเขาก็บ่นเหมือนกันนะเพราะว่าเจ้าหน้าที่รัฐระดับล่างที่เป็นระดับปฏิบัติเนี่ยจริงๆเขาก็ปฏิบัติตามคำสั่ง
อ่า อ๋อแต่ว่าเขาเขาก็บอกว่าหากการกระทำนั้นเกินกว่าเหตุอย่างเงี้ยแล้วใครอ่ะเป็นคนพิจารณาว่าเกินกว่าเหตุ
ครับ ครับ อืม ก็เป็นกรรมการอีกหรือเปล่านะครับอ่า
กรรมการนะครับ แล้วก็จะไม่อ่าไม่ได้โทษกรรม
นิรโทษกรรมการกระทำความผิดต่อชีวิตนะครับก็คือการฆ่าทำร้ายอะไรพวกนี้นะครับตามประมวลกฎหมายอาญาแล้วก็ไม่นิรโทษกรรมความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสามคือกบฏครับ
อ่า อ่า ครับ อ่า
อืม
หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยโทษ
หนึ่งหนึ่งสองนี่ไม่เข้าเขาไม่เขียน
เขาไม่เขียนแปลว่าเนี่ยโทษไง
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ครับ
นะเหตุผลของพรรคก้าวไกลนะครับในการยื่น
ครับ
เรื่องร่างพรบนิรโทษกรรมเนี่ยก็คืออะไรครับ
ครับก็คือต้องการจะลดความขัดแย้งทางการเมืองแล้วก็ทำเขาบอกว่า
อ่า อ่า
โทษบางอย่างที่ที่ที่มันดำเนินอยู่เนี่ยมันทำให้ผู้คนหรือคนรุ่นใหม่เนี่ยหรือคนที่โดนเนี่ย
ครับ อ่า
ใช้ชีวิตไม่เป็นปกติ
ไม่ปกติอ่าก็เลยอยากให้แบบว่าเออปองดองกันมาใช้ชีวิตเพราะเป็นความคิดเห็นที่แตกต่างทางการเมืองเขาอ้างอย่างนั้นนะครับทีนี้ถ้าร่างพรบนี้ผ่านนะ
นะครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
กรณีผ่านเนี่ยจะครอบคลุมคนที่ได้อนุสงส์เนี่ยจะมีกลุ่มชุมนุมเนี่ยหลายกลุ่มนะครับเช่นใครบ้างครับ
ครับ กลุ่มพันธมิตรเสื้อเหลือง
อ่า
นะฮะปีสี่เก้าถึงห้าหนึ่งกลุ่มนปชเสื้อแดง
อืม ครับ
ปีห้าสองห้าสามนะครับกลุ่มกปปส
ครับ
ห้าหกห้าเจ็ดนะครับกลุ่มนักศึกษาและประชาชนที่ต่อต้านคสช
อ่ะ อืม
อันนี้ในยุครัฐบาลคสชชุดแรกนะครับคือปีห้าเจ็ดถึงหกสองและก็กลุ่มคณะราษฎร
ครับ อืม
นะครับอันนี้พวกสามนิ้วนะครับปีหกสามหกสี่ครับ
อ่า แล้วทำไมพี่ก๊อฟคิดว่ากฎหมายอันเนี้ยถ้าผ่านหรือว่าถ้าเสนอเนี่ยเป็นความขัดแย้งรอบใหม่
เพราะว่าเขียนไม่ชัดเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยแหละครับ
อ่า
อาจจะเปิดช่องเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันจะทำให้มีปัญหาเพราะว่าคนค้านเยอะแน่นอนนะครับ
อืม อืมแต่มันชัดเจนแล้วนี่พรรคก้าวไกลเขาก็เล็งเนี่ยโทษหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ ใช่ครับ
นะครับคุณชัยธวัฒน์
ครับ
พูดเรื่องนี้ว่าไงครับ
อืมบอกว่าคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยผู้ถูกฟ้องร้องมากที่สุดคือเยาวชนที่เคลื่อนไหวช่วงปีหกสองถึงหกห้าบางรายอายุไม่ถึงสิบแปดปีอันนี้เป็นเหตุผลของเขานะครับมาตราหนึ่งหนึ่งสองจึงเป็นเงื่อนปมความขัดแย้งครั้งใหญ่การนิรโทษกรรมมาตรานี้จะส่งผลต่อการผ่อนคลายความขัดแย้งทางการเมืองในปัจจุบัน
อ่า ชัดไหม
ฮะชัดว่าเอาแน่
ชัดว่าเอาแน่หนึ่งหนึ่งสองใครที่มีความผิดหนึ่งสอง
ครับ อืม ครับ
ตอกย้ำด้วยคุณช่อพรรณิกานะฮะ
ครับบอกว่า
ก็บอกว่า
หลายพรรคไม่ต้องการให้รวมคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองแต่ในสภาถกเถียงกันได้เป็นไปตามกระบวนการที่ต้องมีการต่อสู้กันในสภา หากพรรคก้าวไกลไม่สามารถได้เสียงพอต้องยอมรับความพ่ายแพ้แต่อย่างน้อยข้อเสนอของก้าวไกลเป็นสิ่งที่ประชาชนจำนวนมากเห็นด้วย
อืม ได้ปักหมุดนะฮะ
ครับอืม
เหตุผลที่ต้องรวมคดี
ครับ
หนึ่งหนึ่งสองเข้าไปเนี่ยคุณช่อก็บอกว่าเป็นเพราะเป็นความขัดแย้งในสังคม
ครับ ครับ
จึงเป็นจุดประสงค์ในการออกร่างพรบนิรโทษกรรมจริงๆหมุดหมายของเขาเรื่องนี้ใช่ไหม
เรื่องนี้เลยครับ
เรื่องนี้เลยนะครับไปฟังเสียงคุณช่อดีกว่าครับ
เรื่องนี้เลย ครับ
จุดประสงค์ในการออกพรบนิรโทษกรรมของทางพรรคก้าวไกลเนี่ยก็เป็นเพราะว่าความขัดแย้งแตกแยกในสังคมไทยทุกวันนี้ที่มันดำเนินอยู่เนี่ยมันเกิดจากความแตกต่างทางด้านความคิดหนึ่งในนั้นก็คือการแสดงออกผ่านการมีการฟ้องร้องหรือการเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องหนึ่งหนึ่งสองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการจะออกพรบนิรโทษกรรมเพื่อที่จะคลี่คลายความขัดแย้งและเดินหน้าต่อไปร่วมกันบนความคิดเห็นที่แตกต่างการละหนึ่งหนึ่งสองออกไปจากพรบนิรโทษกรรมก็จะทำให้พรบนี้ไม่สามารถบรรลุผลได้ดิฉันหวังว่ากรณีคุณทักษิณจะไม่ใช่มูลเหตุจูงใจสำหรับพรรคเพื่อไทยแต่เป็นกรณีของประชาชนทั่วไปที่ติดคุกอยู่ในวันนี้
นะ
อืม
เขาไปบอกว่ากรณีคุณทักษิณอาจจะไม่ได้รับอะไรอะไรเงี้ยนะคนละกรณีอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณทักษิณตอนนี้เขาจะออกมาอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับเขาจะออกไปอยู่แล้วนะครับเพราะเนื่องจากว่าเขาไปรับโทษเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เขารับโทษอยู่นะรับโทษอยู่และก็ถูกพระราชทานอภัยลดโทษเหลือหนึ่งปีตอนนี้รับไปสามเดือนกว่าเกือบสี่เดือนแล้วนะครับและก็ตามเงื่อนไขอะไรต่างๆเนี่ยคิดว่าไม่เกินหกเดือนเขาต้องออกแน่นอน
อืม ใช่ครับ ครับ ครับ อืม ใช่ครับอืม
นะครับ กว่า พระราชบัญญัติจะบังคับใช้เนี่ยเขาออกมาแล้ว
เขาออกมาแล้วครับ
เขาออกมาแล้วยังนะครับเขาออกมาแล้วนะครับเพียงี
อืม แล้วก็คด ที่เหลืออยู่ที่มีการพูดกันก็เห็นว่าไปเคลียร์ไม่มีแล้วนะครับ
ไม่มีแล้วนะครับ
ครับ